เดี๋ยวพวกเราสาธุพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามสาธุครับ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการปุจฉาวิสัชนาทั้งที่อยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่หอประชุมแจ้งวัฒนะแห่งนี้ในอาคารบี จงรุ่งเรืองเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ให้ได้ในสิ่งที่หวังบ้านเมืองสงบระงับราบคาบได้โดยดีก็เพราะทุกคนร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันเป็นกำลังใจให้คสช.และทำหน้าที่เป็นต้นแบบที่ดีให้แก่สังคมสืบไปเจริญธรรม อ๋อเดี๋ยวพวกเรา ยืนขึ้นยืดเส้นยืดสายกันหน่อยลงแล้วเดี๋ยวจะได้ปฏิบัติธรรม นะออกกำลังกายกันสักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันเรื้อรังมานานแล้ว เออ ลุกขึ้นยืนหน่อย จะ ขยับขยาย เดี๋ยว เอาท่าสมาธิพระโพธิสัตว์ถ้ายืนกันหน่อยก็ดี เออ ดูที่ ยืนได้มั่นคงไหม เออ มั่นคงเราลองลอง ลอง ยก ส้นเท้ายืนด้วยปลายเท้าสิลูก ไหวไหม เอา เอาลง เอาทิ้งน้ำหนักไปตัวทำตัวไปเท้าขวาพลิกเท้าขวาลองดูดิ ตะแคงเท้าขวา ตะแคงตะแคงเท้าขวาแล้วทิ้งน้ำหนักตัวไปเท้าขวาโดยใช้ข้างเท้าเออแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไป ยืดเส้นเขาเรียกว่าเส้นด้านข้างเส้นปัตตข้าง พลิกพลิกเท้ามากๆพลิกเท้าไปมากๆเออแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัว อ่าแล้วก็กลับมาตรง แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปเท้าซ้าย แต่แข้งเท้าซ้ายด้วยแต่แข้งด้วย อ่าแล้วก็กลับมาตรง ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า สูดลมหายใจเข้า แล้วก้มตัวลงหายใจออกมือแตะพื้น สองข้างเลย เออแตะให้ถึงปลายนิ้วโป้ง เท้าหน้า หายใจออก เออ อ้าวแล้วก็กลับมาตรงช้าๆอย่างเงยเร็วเดี๋ยวความดันมันวูบวาบ ชักเท้ากลับ สลับเท้าอีกข้างหนึ่ง เอาก้มตัวลงใหม่หายใจออก เออน้ำหนักตัวทิ้งลงไปเท้าหน้า กลับมาตรงหายใจเข้า เอา ยกแขนกลางปีกเหนือศีรษะสองข้าง เออ เหนือศีรษะสองข้างกล้องขึ้นมาถ่ายข้างบนดีไหมจะเห็นภาพเยอะกว่าไหมมุมกล้อง เออต้องจัดมุมกล้องให้มันด้วยนะนอกจากจัดบนเวทีแล้วต้องจัดมุมกล้องให้มันด้วย เออ ทำทุกอาชีพอ้าวเอามือติดกันพนมมือยืดขายืดแขนตรง ตึง เอาหมุนตัว บิดตัวไปทางขวา หมุนตัวไปทางขวาเยอะๆขายืนอยู่กับที่ เอออีก อ้าวกลับมาตรง บิดไปทางซ้าย เยอะๆ ขายืนอยู่กับที่ กลับมาตรง อ้าว เงยหน้าขึ้นแอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยร้องอ้าหายใจแขนเหยียดตรง เยอะๆ อ้าวกลับมาตรง ไอ้นี้ก้มตัวลงข้างหน้าหายใจออกเขมวท้องดึงไส้ขึ้น ไอ้คนที่บอกไม่ขับขับถ่ายอะไรเนี่ยทำอย่างเงี้ย เออ อ้าวเงยตัวขึ้น ยกแขนเหนือศีรษะ เอียงตัวไปทางข้างทางซ้าย เอามือพนมกันไว้พนมมือไว้ เอียงตัวไปด้านข้างทางซ้าย กลับมาตรง ด้านข้างทางขวา กลับมาตรง เอาเอาแขนลง เอาเอาเอาไพ่หลังเอาเท้าที่เอวที่หลัง เท้าที่เอวที่หลังเอาแอนตัวไปข้างหลังเงยคอขึ้นอ้า ดันหลังดันหลังไว้แขนฝ่ามือดันหลัง เออดันตะโพก ทิ้งคอไปข้างหลัง อ้าวกลับมาตรง เอาเอามือประสานกันไว้ข้างหลังประสาน ก้มตัวลงยกแขนขึ้นประสานมือไว้ เออ ยกแขนขึ้นสูงสูง ยกขึ้น ทำแขนหนักทำแขนหนัก ประสานมือไว้อย่าให้มือหลุด อ้าวกลับมาตรง อ้าวดันตะโพกไปอีกทีข้างหลังอ่า เออจิ้งจกตายหมด กลับมาตรง อ้าว ทีนี้ เอียงตัวไปทางขวา เอียงตัวไปทางขวาเอาแขน แขนแขนขวาจับที่ตะตุ่มขวาดูที่ถึงไหม เออ เอียงเอียงไปด้านข้างเอียงไปด้านข้างยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ เออ เอียงตัวไปเข่าไม่งอ เอา กลับมาตรง ทางซ้ายบ้าง เอียงด้านข้างอย่าเอียงด้านหน้าเออเข่าไม่งอ กลับมาตรง อ่า สบายตัวขึ้นไหม นั่งนานเส้นมันยืดลง ให้เลือดลมมันเดินบ้างกายบริหารถือว่าเป็นกายานุสติกรรมฐานอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้เราบริหารอิริยาบถทั้งสี่ให้เหมาะสมอ้าวทีนี้เอากระดาษขึ้นมา ปากกากระดาษ ดินสอก็ได้ไม่มีก็ปากกา นั่งลง นั่งลง อายุมากๆแปลกเป็นคนไม่ชอบยืนชอบนั่งเออหลวงปู่เลยอยากยืนอยากเดินนั่งนานๆแล้วมันปวดเมื่อยเส้นเอ็น
ค่ะญาติธรรมที่รักคะ น้อมรับพระกรรมฐานจากหลวงปู่พุทธอิสระด้วยการแสดงความนอบน้อมเรียนเชิญทุกท่านกราบพระกรรมฐานค่ะ กราบ กราบ กราบ
ใครยังไม่มีกระดาษดินสอยกมือ หามั่งสิ เล่นของฟรีตลอดเลย อ้าวเจ้าหน้าที่ช่วยส่งหน่อย วิธีไม่ยาก วิชาขีดจิตสิบอย่างหลวงปู่สอนก็เพื่อให้เรามีสติระลึกรู้ สภาพธรรมที่ปรากฏอย่างชัดเจน เรื่องง่ายมากเราจะทำให้จิตรวมตัวได้เร็วเร็วมากเร็วเยอะเร็วที่สุด อุปกรณ์ก็มีปากกาหนึ่งแท่งหรือไม่ก็ดินสอแล้วก็กระดาษเศษกระดาษอะไรก็ได้ แล้วก็ ใครยังไม่มี ยกมือไว้เขาจะได้เอาไปส่งให้ กระดาษมีแล้วปากกามีแล้วก็ไม่ต้องฉีกก็ได้ลูก กระดาษมันเยอะก็ฉีกแบ่งครึ่งเออ ฉีกแบ่งครึ่งมันขีดไม่ได้ทั้งหน้า ฉีกแบ่งครึ่ง แบ่งสองแบ่งสองแบ่งสองไม่ได้ก็แบ่งสี่ คนเยอะก็แบ่งสี่ ใช้ของให้คุ้มอย่าสิ้นเปลือง เริ่มต้นวิธีก็ง่ายมาก หายใจเข้าก็ขีด ขีดลมหายใจเริ่มเข้าก็เริ่มขีด เข้าสุดก็หยุดขีดพอหายใจออกก็ไม่ต้องขีดมองไปข้างหน้า เข้าใจไหม หายใจเข้าก็เริ่มขีด ลมยาวก็ขีดยาวลมสั้นก็ขีดสั้นลมกับการขีดต้องเสมอกันพร้อมกัน เพราะงั้นลมหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดขีดเมื่อนั้น สมมุติว่าเริ่มเข้าแล้วก็เริ่มขีดไปเรื่อยๆพอเข้าเต็มหยุด เราก็หยุดขีดทันที หายใจออกก็มองไปข้างหน้าเข้าใจไหม หายใจเข้าขีดเท่าลมกับการขีดเสมอกันเท่ากัน ยาวก็คือยาวถ้าสั้นก็คือสั้น คือหายใจยาวก็ขีดยาวหายใจสั้นเข้าสั้นก็ขีดสั้น แต่ทุกครั้งเมื่อหายใจเข้าต้องขีด หายใจออกไม่ต้องขีดมองไปข้างหน้า เราทำสักสิบครั้งก่อน พร้อมไหม พร้อมเริ่ม